พี่วินคะ พี่วิน
เป็นไรหน้าตาตื่นเลย
มีคนตามหนูมาค่ะ หน้าตาน่ากลัวด้วยค่ะ
คนบ้าเออ ระวังไว้หน่อยก็ดีนะ
ค่ะ ไปปากซอยนะคะ
เมื่อเช้าต้องขอบคุณพี่มากเลยนะจ๊ะที่ช่วยลูกสาวฉันไว้
ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยไม่รู้ไอ้บ้านนี่มันมาจากไหนนะปกติหมู่บ้านเราก็ไม่มีนี่
เดี๋ยวพวกฉันอ่ะจะคอยเป็นหูเป็นตาให้แล้วกันนะ
ก็ดีถ้าเกิดมันคลั่งแล้วทำอันตรายคนในหมู่บ้านอ่ะมันจะลำบาก
แล้วอย่างนี้เราแจ้งความได้ไหม
ก็ดีนะ จะได้จับพวกมันไปไกลๆหมู่บ้านพวกเรา
เจอมันตรงไหนอะ
แถวๆนี้นะคะ แต่ตอนนี้ทำไม
นั่นไง
นั้นค่ะ
อยู่นี่เอง อยู่ดีๆกูก็ไม่ว่าหรอกนะจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน
จับมันส่งตำรวจเลยดีกว่า
ตำรวจเขาไม่ยุ่งเรื่องนี้หรอกแบบเนี้ยต้องกระทืบ
เดี๋ยวมันก็ตายหรอก เอามาบอกก็พอ
เอาละ จำไว้นะ อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านมึงบ้าก็อยู่ส่วนบ้า
โอ้เจ็บอ่ะเจ็บ
ไป
ไป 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 ไปไป
มุก
คะ
แม่ลืมเอากระเป๋าตังมา มุกรอแม่แป๊บนะเดี๋ยวแม่รีบไปรีบกลับ
แม่ไปเถอะค่ะมุกว่ามุกไปเองได้แล้วแหละ มันคงไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะ
รอนี่แหละเดี๋ยวแม่รีบมานะ
ค่ะ พี่เค พี่มาได้ไงคะเนี่ย
พี่ก็มาดักรอมุกทุกวันไง พี่ว่าเรามีเรื่องคุยกันให้รู้เรื่องนะ
แต่มุกไม่มีอะไรต้องคุยกับพี่ค่ะ
แต่พี่มี ไปคุยกับพี่ที่รถ
ไม่ค่ะ พี่เคปล่อยมุกไม่ไปค่ะ
มาเน่มุก
ไม่ค่ะ
มุกมาเน่
ปล่อย
ไอ้บ้ามึง ไอ้บ้า ไอ้บ้า
ไปคุยกับพี่ที่รถ
ไม่ค่ะ
ขึ้นรถไปมุก
ไม่ค่ะพี่เคปล่อย
ขึ้นรถ
ปล่อย
อะไร อะไร มึงมา
แม่ พี่วินช่วยด้วยค่ะเขาจะลักพาตัวมุกค่ะ
ผมเมา โรคจิตใช่ไหม แจ้งตำรวจ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงจะพูดทำไมไม่พูดมึงก็ไม่โดนหรอก
คือพี่เคเขาตามจีบมุกมานานแล้วค่ะ แต่มุกอยากเรียนมากกว่าก็เลยปฏิเสธไป
งั้นก็แปลว่าไอ้เนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายหรอก เฮ้ย
นี่
ฉลาดนะเนี่ย ฉลาดฉลาด
เออ
โอ้โห
นี่
เอ้า นี่มันรายงานของมุกนี่คะ หรือว่ามุกเผลอทำตกเอาไว้ เขาตั้งใจจะเก็บมาให้มุกแน่เลยค่ะ
รู้สึกผิดขึ้นมาทันทีเลยกระทืบซะไม่ยั้งเลย
บางทีคนที่ดูบ้าๆอาจจะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร แต่คนดีๆอาจจะน่ากลัวกว่าอีกนะคะ
ถึงจะบ้า แต่ว่าไม่โง่
อีกสักป้าบ ไม่โง่มันไม่โง่จริงเว้ย